วันนี้จะมานำเสนอการแก้ปัญหาความร้อนของ NSR ตัวนี้นะครับ ตัว Double R ตัว ตาเดียว แล้วก็โปรอาร์มไม่แน่ใจจะเหมือนกันไหมแต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็คือมีปัญหาคือ แต่นี่มันลงไปแล้ว ขับรถไปประมาณสัก ไม่เกิน 2 กิโลครับ ความร้อนยันขึ้นสุดเลย ฮีท ภาษาช่างก็เรียกว่าฮีท ขึ้นยันตัวนี้เลยนะครับ ก็เลยจอดแล้วมาเช็คดู สาเหตุที่เป็นไปได้มีอยู่ 3 อย่างคือ 1. หม้อน้ำตันนะครับ 2. ประเกนฝาสูบเริ่ม ผุเริ่มรั่วเริ่มซึมตามกาลเวลา 3 ก็คือชุดปั๊มน้ำครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าชุดปั๊มน้ำของ NSR วิธีที่ง่ายที่สุดอันดับแรกของเราก็คือมาเช็คตรงชุดปั๊มน้ำดูก่อน ผมก็เลยลองสตาร์ทรถแล้วก็เปิดฝาดูนะครับ น้ำไม่วน แล้วก็เลยสงสัยว่าระบบ ปั๊มน้ำของตัวนี้ไม่ทำงาน ก็เลย แกะมาดูครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าส่วนที่ง่ายที่สุดที่เราพอจะ เช็คขั้นต้นได้ ก็โดยการขันน็อต3ตัวนี้ออกเบอร์ 8 นะครับเอาหัวดีๆหน่อยนะครับ หากมันขาดคาแล้วมันจะลำบากตัวนี้3ตัวนี่ผมคลายไปแล้วไง เพราะว่า มือเดียวมันทำไม่ได้ครับ นี่ครับเขาเรียกปั๊มน้ำของ NSR หลักการมันก็คือจะหมุนวน เราสตาร์ทเครื่องยนต์ทำงานมันก็จะหมุนวน แต่ตัวนี้ หมุนฟรีอย่างเงี้ยหมุนได้เลยเนี่ย ปกติมันจะหมุนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหมุนตามรอบเครื่อง มันจะมี ระบบ กลไกขับอยู่ด้านใน ต้องรื้อฝาแข้งตัวนี้ออกมา แข้งคัดข้างนี้ ก็คือฟันธงนะครับ เฟืองยาง เฟืองปั๊มน้ำอะ ที่เป็นพลาสติกตัวในอะแตกหักครับ เลยทำให้ ชุดปั๊มน้ำชุดนี้ไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ มันก็ไม่หมุน หากเราสตาร์ท หากมันดีอะสตาร์ท ตัวนี้ก็ต้องหมุนตามครับ ก็คือทำให้ระบบน้ำไม่หมุนวน เลยทำให้เกิดฮีทหรือว่าความร้อนขึ้น และเป็นวิธีที่เช็คง่ายที่สุด แต่หากกับการหากตัวนี้เสียไอตัวนี้ทำงานปกติหมุนแล้วมันกึกกึกกึกมันหมุนไม่ได้นะครับแล้วเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็ มันหมุนตาม ให้เราไปไล่ที่ตัวหม้อน้ำก่อนครับ ง่ายที่สุด ดูว่า ตันไหม หรือว่าหากเรา ไหวเราพร้อมที่เปิดฝาได้ก็เปิดฝาดูสิครับเปิดฝาแล้วมาดูประเก็นมัน การแก้ไขของฝาสูบก็คือ เปิดมาบางคนเขาก็ใส่ฝาบางคนก็เปลี่ยนประเก็นฝาสูบที่หนาขึ้น แต่ตามคำแนะนำของผมก็คือหากเบิกได้นะครับเบิกใหม่ได้ให้เปลี่ยนฝาสูบใหม่ไปเลย แล้วก็ เปลี่ยนประเก็นฝา อย่างดีใส่ไปเลยครับ มันก็ปัญหาเรื่องฝาโก่งก็จะไม่มี หากเราไปใส่ไปอะไรมันก็จะให้ทำให้ความร้อน หรือว่า สัดส่วนอย่างอื่นมันเปลี่ยนไปครับ หากเป็นไปได้ให้เปลี่ยนฝาสูบ แต่นี่ก็คือปัญหาตัวนี้ก็คือ เปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำ เป็นเฟืองพลาสติกที่อยู่ในแข้งเนี่ยนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับปัญหานี้ เดี๋ยวยังไงก็ หากมีตัวไหนอยากรู้ตัวไหน เกี่ยวกับระบบนี้ของรุ่นนี้นะครับสอบถามมาได้ ผมว่าผมจะทำให้ดูนะครับคลิป ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เสียเวลาดูมาได้ถึงขนาดนี้ ความรู้ ไม่แน่นครับ พองูงูปลาปลาได้ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ขอบคุณครับ